โอ้ เฮ้ เย้ บอบช้ำพ่ายแพ้ อ่อนแอมีบ้างไหมใครที่เข้าใจบาดแผลลึกในใจ เก็บมันเอาไว้สู้สุดใจ ต้องมีสักวันโลกจะกล่าวขานเรื่องราวของลูกผู้ชายหัวใจแกร่งสู้สุดแรงด้วยวิญญาณด้วยสายเลือดของนักสู้ หยัดยืนด้วยความยิ่งใหญ่ วีรบุรุษนักสู้ของไทยไม่เคยกลัวใครสู้ด้วยหัวใจด้วยเกียรติของนักมวยไทยนักสู้ยิ่งใหญ่จารึกเอาไว้ สมญานามว่านักมวยไทย